กรณีที่ไฟแนนซ์มายึดรถจากผู้เช่าซื้อที่ผิดนัดชำระค่าเช่าซื้อนะครับ โดยที่ไม่ต้องฟ้องคดีต่อศาลสามารถทำได้หรือไม่ วันนี้มีคำตอบครับ กรณีที่ไฟแนนซ์จะมายึดรถจากผู้เช่าซื้อนะครับ ที่ค้างชำระค่าเช่าซื้อหรือค่างวดเนี่ยนะครับ โดยที่ไฟแนนซ์ไม่ต้องไปฟ้องคดีต่อศาลเนี่ยนะครับ ซึ่งมีคำถามเข้ามาว่าสามารถทำได้หรือไม่ วันนี้เรามาดูก็คือในเรื่องของกรรมสิทธิ์ ซึ่งประสงค์จะติดตามทรัพย์ที่เอาคืนนะครับ จากผู้ที่ไม่มีสิทธิ์ยึดถือไว้เนี่ยนะครับ ได้มีกำหนดไว้ในกฎหมายทั่วไปก็คือกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งสามสามหก ซึ่งได้กำหนดไว้ว่าเจ้าของกรรมสิทธิ์นะครับ มีสิทธิ์ที่จะใช้ครอบครองและก็ได้ซึ่งดอกผลกับมีสิทธิ์ที่จะติดตามเอาคืนจากผู้ที่ไม่มีสิทธิ์ครอบครอง เป็นไปตามกฎหมายทั่วไป หมายความว่า ใครที่เป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์นะครับ เขาสามารถที่จะใช้ในทรัพย์สินนั้น มีสิทธิ์ที่จะจำหน่ายจ่ายโอน และมีสิทธิ์ที่จะติดตามเอาคืนจากผู้ที่ไม่มีสิทธิ์ที่จะยึดถือไว้ ในสัญญาเช่าซื้อกฎหมายเช่าซื้อนะครับ ก็เหมือนกัน กรณีที่ผู้เช่าซื้อไม่ชำระค่าเช่าซื้อ ค้างชำระค่าเช่าซื้อเนี่ยนะครับทำให้เจ้าของกรรมสิทธิ์นะครับ ก็คือไฟแนนซ์ซึ่งเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ในรถตามกฎหมายเช่าซื้อ ส่วนผู้เช่าซื้อเนี่ยนะครับ เป็นแค่ผู้มีสิทธิ์ครอบครอง ถ้าผู้เช่าซื้อผิดนัดไม่ชำระค่าเช่าซื้อหรือค่างวดเนี่ยนะครับโดยปกติทั่วไปแล้วเนี่ยสามงวดติดต่อกันในทางธุรกิจ leasing หรือว่าธุรกิจเช่าซื้อรถเนี่ยนะครับ ถ้าค้างชำระค่าเช่าซื้อสามงวดติดต่อกันเนี่ยนะครับ ทางไฟแนนซ์เขาสามารถที่จะบอกเลิกสัญญาได้ เมื่อบอกเลิกสัญญาแล้วเนี่ยเขาสามารถที่จะติดตามเอาคืนรถได้ โดยที่ไม่ต้องไปฟ้องต่อศาล ซึ่งเรื่องนี้นะครับก็เกิดขึ้นเป็นประจำ มีประเด็นที่ทางผู้เช่าซื้อเนี่ยนะครับก็ได้สอบถามมาว่ากรณีที่เขาค้างชำระค่าเช่าซื้อแล้วอยู่ๆก็มีไฟแนนซ์ยึดเอารถไป บางครั้งก็มีกรณีที่จอดทิ้งไว้ที่บ้านนะครับและตัวเองไม่อยู่ วันดีคืนดีก็มีไฟแนนซ์เนี่ยใช้กุญแจสำรองเนี่ยนะครับเอารถไปเลย แบบนี้ทำได้หรือไม่ เรื่องนี้นะครับก็มีคำพิพากษาศาลฎีกานะครับปีหกเจ็ดเนี่ยนะครับเขาก็ได้มีการตัดสินวางแนวทางไว้ว่ากรณีที่ผู้เช่าซื้อเนี่ยนะครับผิดนัด <coughs> ไม่ชำระค่าเช่าซื้อเนี่ยนะครับ ไฟแนนซ์เขาสามารถติดตามนะครับที่จะเอาคืนรถได้โดยที่ถ้ากรณีที่ผู้เช่าซื้อไม่โต้แย้งคัดค้านนะครับเขาก็สามารถที่จะ เอาคืนรถได้โดยที่ไม่ต้องไปฟ้องคดีต่อศาลซึ่งศาลฎีกาได้วางแนวไว้เมื่อปี หกเจ็ด อีกกรณีหนึ่งนะครับในปี หกห้า เนี่ยนะครับศาลฎีกาก็ตัดสินเรื่องนี้เอาไว้เหมือนกันว่าผู้เช่าซื้อนะครับไม่ชำระค่าเช่าซื้อนะครับแล้วไฟแนนซ์มาติดตามเอารถนะครับโดยที่ผู้เช่าซื้อเนี่ยไม่โต้แย้งคัดค้านทางไฟแนนซ์เขาก็สามารถที่จะเอารถคืนไปได้โดยที่ไม่ต้องฟ้องคดีต่อศาลแต่ปี ห้าห้า นะครับก็ได้ตัดสินเอาไว้ว่ากรณีที่ไฟแนนซ์มายึดรถเนี่ยนะครับในที่ละโหฐานโดยที่ผู้เช่าซื้อเนี่ยนะครับไม่ได้รับอนุญาตการกระทำเช่นนี้เนี่ยถือเป็นการละเมิดลูกหนี้ก็มีสิทธิ์ที่จะฟ้องเรียกร้องค่าเสียหายได้จากฎีกาเนี่ยเราจะเห็นได้ว่ามันมีสองกรณีการที่ไฟแนนซ์เนี่ยนะครับจะมายึดรถได้หรือไม่นะครับก็มีสองกรณีกรณีแรกก็คือว่าถ้าผู้เช่าซื้อยินยอมหรือว่าไม่โต้แย้งคัดค้านกรณีที่ไฟแนนซ์เข้ามายึดเอารถไปเนี่ยนะครับกรณีนี้เนี่ยสามารถที่จะยึดรถได้โดยที่ไฟแนนซ์เขาไม่ต้องไปฟ้องร้องต่อศาลแต่ถ้าเกิดว่ากรณีที่ไฟแนนซ์เนี่ยนะครับมายึดเอารถไปนะครับแล้วมีประเด็นกรณีที่ทางผู้เช่าซื้อเนี่ยเขาไม่ยินยอมเขาโต้แย้งคัดค้านจะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับไฟแนนซ์ก็ไม่สามารถที่จะยึดเอารถไปได้เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าโดยเจตนาของกฎหมายแล้วเนี่ยนะครับเขาไม่อยากให้เอกชนกับเอกชนด้วยกันเนี่ยนะครับมาทะเลาะกันมามีปัญหาซึ่งกันและกันนะครับกฎหมายก็เลย มีแนวทางไว้ว่าถ้ากรณีที่มีการโต้แย้งก็คือผู้เช่าซื้อเนี่ยเขาไม่ยินยอมไฟแนนซ์ก็ไม่สามารถที่จะยึดได้ต้องไปใช้ สิทธิ์ทางศาลนะครับไปใช้กระบวนการทางศาลในการที่ขอให้ศาลเนี่ยมีคำพิพากษาแล้วก็ออกหมายบังคับคดีทางไฟแนนซ์เนี่ยซึ่งเป็นโจทก์ก็สามารถที่จะตั้งเจ้าพนักงานบังคับคดีมายึดรถได้ซึ่ง จะทำให้ไม่ต้องมีปัญหาระหว่างกันโดยใช้กระบวนการทางศาลนะครับแล้วก็ผ่านคนกลางก็คือเจ้าพนักงานบังคับคดีมาใช้อำนาจตามหมายศาลในการยึดเอารถไปซึ่งกรณีนี้จะไม่มีปัญหาระหว่างกันแต่ถ้าเกิดว่าไม่ฟ้องคดีถ้าไม่ฟ้องคดีเนี่ยแล้วไฟแนนซ์เนี่ยนะครับมายึดซึ่งโดยปกติทั่วไปแล้วเนี่ยนะครับก่อนที่ไฟแนนซ์เขาจะมายึดเนี่ยนะครับก็ต้องมีการบอกกล่าวก่อนบอกเลิกสัญญานะครับกรณีที่ทางผู้เช่าซื้อเนี่ยเขาผิดนัดนะครับผิดนัดชำระค่าเช่าซื้อสามงวดเนี่ยนะครับไฟแนนซ์เนี่ยเขาก็จะมีหนังสือบอกเลิกสัญญาพอบอกเลิกสัญญาแล้วนะครับผู้เช่าซื้อยังไม่ชำระไฟแนนซ์เขาก็จะมีทีมงานมาลงพื้นที่เพื่อตามยึดเอารถคืนไปแต่ถ้าวันที่ยึดรถเนี่ยนะครับผู้เช่าซื้อเขาไม่ยินยอมนะครับไม่ยินยอมให้ยึดโดยอ้างเหตุผลเช่นไม่ทราบในเรื่องการบอกเลิกสัญญานะครับหรือว่าผิดนัดยังไม่ครบสามงวดอันนี้ก็มีประเด็นที่โต้แย้งกันอยู่ไฟแนนซ์ก็ไม่สามารถที่จะยึดเอารถไปได้แต่ถ้าเกิดว่าในวันที่ลงพื้นที่ไฟแนนซ์นะครับลงพื้นที่ไปยึดรถแล้วทางผู้เช่าซื้อก็ไม่ได้โต้แย้งไม่ได้คัดค้านอะไร ตามแนวฎีกาที่ที่พูดถึงก่อนหน้านี้ก็คือปีหกเจ็ดเนี่ยถือว่าทั้งสองฝ่ายสมัครใจที่จะเลิกสัญญาดังนั้นก็คือไม่มีประเด็นที่จะต้องติดต่อกันไม่มีประเด็นที่จะต้องทำสัญญาต่อกันแล้วนะครับถือว่าสัญญาเลิกกันโดยปริยายกรณีนี้ผู้เช่าซื้อก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะครอบครองรถรถยังเป็นกรรมสิทธิ์ของไฟแนนซ์อยู่ไฟแนนซ์ก็สามารถที่จะเอารถคืนไปได้อันนี้คือกรณีที่สมัครใจเลิกสัญญาโดยที่การยึดรถนั้นผู้เช่าซื้อไม่ได้มีการโต้แย้งคัดค้านอะไรกันแต่ถ้าโต้แย้งคัดค้านนะครับโดยผู้เช่าซื้อไฟแนนซ์ก็ไม่สามารถที่จะยึดได้ถ้ายึดไปก็มีความเสี่ยงทางด้านกฎหมายนะครับที่จะมีปัญหาในเรื่องของการฟ้องร้องการเรียกร้องค่าเสียหายกันนะครับตามที่พูดถึงฎีกาปีห้าห้าเนี่ยนะครับถือว่าเป็นการละเมิดนะครับลูกหนี้ก็มีสิทธิ์ที่จะฟ้องเรียกค่าเสียหายจากไฟแนนซ์ได้เช่นเดียวกันดังนั้นเนี่ยตอบคำถามว่าไฟแนนซ์นะครับสามารถที่จะมายึดรถจากผู้เช่าซื้อโดยที่ไม่ต้องไปฟ้องทางศาลได้หรือไม่คำตอบก็คือว่าถ้าลูกหนี้ไม่ได้โต้แย้งคัดค้านนะครับก็สามารถยึดได้เลยโดยที่ไม่ต้องไปฟ้องทางศาลแต่ถ้าเกิดว่ามีการโต้แย้งคัดค้านเกิดขึ้นไฟแนนซ์เนี่ยก็ไม่สามารถที่จะยึดได้ถ้ายึดก็เสี่ยงที่จะทำผิดทางกฎหมายควรจะไปใช้วิธีการทางศาลดีกว่าปลอดภัยกว่าไม่ต้องมีปัญหาระหว่างกันนะครับกับผู้เช่าซื้อด้วยสำหรับวันนี้นะครับหวังว่าเป็นประโยชน์ทุกท่านนะครับที่ได้รับชมรับฟังพบกันใหม่ อี พี หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ